ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง New Auto World ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเครื่องจักรกลที่เคยเปลี่ยนโฉมประวัติศาสตร์ และยังคงสร้างแรงกระเพื่อมมาจนถึงปัจจุบัน ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับชื่อในตำนานที่กลับมาในรูปแบบใหม่ล่าสุด Type 95 Ha-Go 2025 เดิมทีรถถังเบารุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยญี่ปุ่นในช่วงปี 1930 และเคยประจำการในสมรภูมิหลายแห่งทั่วเอเชียและแปซิฟิกในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่ตอนนี้ในอีกเกือบศตวรรษต่อมามันได้ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ในรูปแบบที่ทันสมัยอย่างน่าทึ่ง Type 95 Ha-Go 2025 ไม่ใช่แค่การนำของเก่ามาปรับปรุง แต่มันคือการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ โดยเน้นภารกิจในเขตเมืองและการเคลื่อนย้ายรวดเร็ว รถถังรุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาน้ำหนักเบาเหมือนต้นฉบับ แต่โครงสร้างภายนอกเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ใช้วัสดุเกราะผสมชนิดพิเศษและระบบเกราะปฏิกิริยา Reactive Armor ที่ช่วยเพิ่มการป้องกันโดยไม่ลดความคล่องตัว น้ำหนักรวมไม่เกิน 20 ตันทำให้สามารถเคลื่อนที่อย่างว่องไวและโจมตีได้ก่อนศัตรู เครื่องยนต์ของ HaGo 2025 เป็นแบบไฮบริดดีเซลไฟฟ้าทำให้รถมีเสียงเบาและลดการปล่อยความร้อน ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับการรบเชิงลับในพื้นที่จำกัด ระบบนี้ยังสามารถให้แรงบิดสูงทันทีในช่วงที่ต้องการความเร็วในการเคลื่อนตัวในพื้นที่แคบหรือซับซ้อนอย่างในเขตเมือง ซึ่งเป็นจุดเด่นที่รถถังทั่วไปไม่สามารถทำได้ ด้านเทคโนโลยี HaGo 2025 จัดเต็มอย่างแท้จริงด้วยระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับภาพความร้อนและแสงรอบทิศทาง 360 องศาอาวุธหลักคือปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 50 มิลลิเมตร พร้อมกระสุนอัจฉริยะที่สามารถตั้งโปรแกรมให้ระเบิดกลางอากาศได้ และยังมีระบบช่วยเล็งด้วย AI เพื่อเพิ่มความแม่นยำส่วนอาวุธรอง คือปืนกลติดร่วมและแท่นยิงควบคุมระยะไกลที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ ภายในรถถังมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้เหมาะสมกับยุทธวิธีสมัยใหม่ ใช้ลูกเรือเพียง2คนเพราะระบบอัตโนมัติจะช่วยควบคุมการนำทาง การเล็งเป้าและการสื่อสารในสนามรบภายในยังใช้วัสดุดูดซับแรงกระแทก และมีระบบหลบหนีฉุกเฉินเพื่อเพิ่มโอกาสรอดหากถูกยิงตรงจุดสำคัญ แล้ว HaGo 2025 จะเข้ากับกลยุทธ์ทางทหารในปัจจุบันได้อย่างไร รถรุ่นนี้ถูกวางตัวให้เป็นกำลังหลักในการรบแบบอสมมาตร ภารกิจรักษาสันติภาพและการป้องกันภายในประเทศขนาดที่เล็กและการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วทำให้มันสามารถเข้าไปในพื้นที่ที่รถถังหลักไม่สามารถเข้าถึงได้ เช่นถนนในเมืองปิดแคบเส้นทางป่าดิบหรือพื้นที่ภูเขาหลายประเทศที่มีงบประมาณด้านกลาโหมจำกัดเริ่มให้ความสนใจ เพราะมันเป็นทางเลือกที่มีประสิทธิภาพและราคาย่อมเยา แม้ว่า Type 95 Ha-Go 2025 จะสืบทอดชื่อมาจากอดีตแต่ตัวมันกลับถูกออกแบบมาเพื่อสมรภูมิในอนาคต ความเร็วความเงียบและเทคโนโลยีอัจฉริยะคือหัวใจหลักของยุทธการยุคใหม่ แอลมันสะท้อนแนวโน้มของอาวุธยุทธภัณฑ์ทั่วโลกที่กำลังเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นสนามรบไหนรถถังเบารุ่นใหม่นี้ก็พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ขอบคุณที่รับชม New Auto World หากคุณชอบคลิปวิเคราะห์เจาะลึกรถถัง Type 95 Ha-Go 2025 นี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาน่าสนใจเกี่ยวกับเครื่องจักรกลทางทหารจากอดีต ปัจจุบันและอนาคต